ครับ เรา หายหน้าหายตาไปหลายวันนะครับ ทั้งงานหลวงงานราษฎร์นะครับ ก็ทำ อันนี้เรามาดูนะครับ เครื่อง ที เอฟ หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ สิบเอ็ดแรงครึ่งนะครับ ฟิตใหม่นะครับ เครื่องนี้ฟิตใหม่มานะครับ เปลี่ยน เอ่อ ปอกลูกแหวนนะครับ เปลี่ยนปอกลูกแหวน ทำบาวาวนะครับ เอ่อ ลูกปงลูกปืนนะ ทำใหม่หมดก็ ก็หลายตั้งอยู่นะครับ หลายตั้งอยู่แต่ก็ แขวนสมบูรณ์ที่สุดนะครับ อ่า อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เครื่องนี้ นะครับ เปลี่ยนฝาใหม่นะ ฝาครอบมือหมุนนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาลองเพิ่งทำเสร็จนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดูว่า อาการยังไงนะครับ เครื่องที่ดีนะครับ เราเวลาเราหมุนนะครับ มันจะต้องมีเสียง เสียงดังนะ เสียงดังของปั๊มนะครับ เวลาเราเร่งนะครับ เร่งสักครึ่งหนึ่งนะครับ นะครับ มันจะต้องมีเสียงปั๊มดังนะครับ ถ้าจะยิ่งออสนะครับ ถ้ายังเสียงดังออสออสเนี่ย แสดงว่า หัวฉีดเรานะครับ หัวฉีดของเรานี่ เอ่อ เป็นละอองดีนะครับ แต่ถ้าไม่ดังออสแสดงว่าจะฉีดเป็นเส้นนะครับ ไม่เป็นละออง ทำให้การระเบิดหรือการรวม มิก มิกหรือว่าผสมกันนะครับ ระหว่างอากาศกับน้ำมันเนี่ย มันก็จะ บางนะครับ บางหมายถึงว่า น้ำมันนี่ไม่เป็นฝอยเวลาการระเบิดเนี่ยนะครับ การจุดระเบิดของมันเนี่ย มันก็จะยากนะครับ สู้เป็นละอองนะจุดระเบิดนะครับ มันก็จะง่าย คือหลักการทำงานของมันก็ เครื่องยนต์สี่สูบดีเซลนะครับ พูดถึงหลักการทำงานนะ เอาง่ายๆก่อนเดี๋ยวจะมางงครับ ทำไมต้องเป็นละอองถึงจะดีนะครับ คืออย่างนี้ เครื่องยนต์เรามันมีอยู่สอง สองแบบนะครับ การทำงานของทุกวันนี้นะ มันมีเครื่องยนต์ เอ่อ สี่จังหวะกับสองจังหวะนะครับ เครื่องยนต์สองจังหวะก็คือเครื่องยนต์ที่ เอ่อ อะไรดีล่ะ ที่ต้องใช้ออโต้ลูปหล่อเลี้ยงนะครับ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ถามว่าหลงเหลืออยู่ไหมสองจังหวะ ก็ยังมีอยู่นะครับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์การเกษตร พวก เครื่องสะพายหลังฉีดยา เครื่องฉีดยาพ่นยา อะไรพวกนี้ เครื่องตัดหญ้านะครับ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นสองจังหวะ แต่เรา แต่ของเรานี่มันเป็นสี่จังหวะนะครับ สี่จังหวะ จุดระเบิด การจุดระเบิดของเครื่องยนต์เราก็มีอยู่สองแบบนะครับ เดี๋ยวผมเกริ่นก่อนแล้วทำไม ทำไมต้องพูดเยอะเลอะเทอะ ยาวนะครับ ผมก็เหนื่อยนะ คือเครื่องยนต์เราเนี่ยนะครับ มันมีสอง การจุดระเบิดของเครื่องยนต์มีสองชนิดนะครับ ทุกวันนี้ที่เห็นกันอยู่นะครับ จะไล่มันเยอะนะเอาเอาที่เป็นหลักเลยนะครับจุดระเบิดด้วยหัวเทียน กับจุดระเบิดด้วยการอัดอากาศให้ร้อนแล้วฉีดน้ำมันเข้าไป ไอ้ระบบหัวเทียนนี่คือการผสมนะครับจะมีตัวผสมน้ำมันนะครับ ตัวผสมน้ำมันกับอากาศให้พอดีกันนะครับแล้วอัดเข้าไปด้วยความร้อนแล้วก็ ใช้ประกายไฟของหัวเทียนนะครับจุดระเบิดส่วนใหญ่มักจะเป็นเครื่องยนต์ของ เครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องยนต์เบนซินพวกรถเก๋งนะครับรถเก๋งจะมีหัวเทียนมันจะเป็นเบนซินนะครับ อีกชนิดหนึ่งก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ดีเซลก็อย่างเราเลยนะครับสี่จังหวะเหมือนกัน อันนี้ไม่มีหัวเทียนนะครับสังเกตดูจะไม่มีหัวเทียนนะครับนะครับเดี๋ยวคุณดูนะครับจะมีแต่ หัวหัวฉีดเนาะ จะไม่มีหัวเทียนนะครับจะมีหัวฉีดนะครับแล้วถามว่าไม่มีประกายไฟแล้วมันจุดระเบิดได้ยังไงนะครับ นะครับอันนี้คืออันนี้เข้าเรื่องของเราแล้วนะ คืออย่างนี้ครับถามว่ามันจุดระเบิดได้ยังไง รถยนต์เรารถกระบะนะครับ รถที่ใช้ น้ำมันดีเซลนะครับ ร้อยทั้งร้อยนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ระบบการอัดอากาศให้ร้อนนะครับ อัดอากาศให้ร้อนแล้วก็ฉีดน้ำมันนะครับ ให้เป็นฝอยละอองนะครับยิ่งเป็นละอองเท่าไหร่นะครับ การระเบิดของมันยิ่งดีเท่านั้นนะครับ คือการส่วนผสมนะยิ่งยิ่งยิ่งดีเท่านั้นนะครับเหมือนคุณจินตนาการว่าถ้า คุณอะไรดีอะฉีดน้ำมันให้เป็นฝอยนะ แล้วจุดไฟกับ น้ำมันที่มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหยดหรือว่าเป็นน้ำเนี่ยเวลาจุดนะครับ การ การติดไฟเนี่ยมันมันต่างกันนะครับส่วนใหญ่คุณสังเกตไอแล้วกันครับเอาง่ายๆครับเวลาคุณจุดนะครับ ไฟเบนซินหรืออะไรนะครับคุณเทน้ำมันแล้วจุดเข้าไปนะครับส่วนใหญ่จะลุกข้างบนผิวก่อนนะครับ บนผิวนะครับเพราะมันเป็นไอนะครับดังนั้น วิศวกรเขาก็เลย คงจะคิดยังไงครับผมไม่รู้นะผมไม่ได้จบวิศวกร ว่าให้ ให้ฉีดเป็นละอองให้มากที่สุดนะฮะ เครื่องยนต์ถึงจะจุด เผาไหม้ระเบิดนะอันนี้เข้าเข้าหลักการทำงานของมันนะครับ คือคือเดี๋ยวจะงงนะมันต้องมีพื้นนะถึงจะเข้าใจ ตอนนี้อันนี้ผมพูดคนที่ไม่มีพื้นนะครับ ก็คือว่า เครื่องยนต์ของเราเนี่ยใช้ระบบการอัดอากาศนะครับก็คือเวลามันดูดดูดนะครับคือ ไอ ดี เปิดนะครับเปิดแล้วดูดเข้าไปนะครับพอ ไอ ดี ปิดไอเสียปิดนะครับ ลูกสูบจะเคลื่อนที่ขึ้นนะครับ มันก็อัดอากาศนะครับอัดอากาศช่วงมันอัดอากาศนะครับอากาศเมื่อถูกอัดนะครับคุณสมบัติของมันนะครับธรรมดาเด็กวิทย์คณิตนะเด็กมอทุกคนเรียนหมด เมื่ออากาศถูกอัดให้ยุบตัวหรือให้เล็กลงหมายถึงว่าอยู่ประมาณนี้นะแล้วผมอัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับช่วงอัดเนี่ยนะครับอากาศเนี่ยที่ถูกอัดเนี่ยมันเบียดกันออกมันแย่งกันออกนะมันหาทางออกไม่ได้นะครับเพราะ เจอแหวนแหวนกับฝาสูบนะครับบังคับให้มันวิ่งตามนะครับกระบอกสูบ จะออกไปไหนก็ออกไม่ได้นะครับเพราะเรียกอัดอัดอัดเข้าไปนะครับ ยิ่งมันเล็กเท่าไหร่นะครับ ยิ่งมันเล็กเท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิของอากาศที่ถูกอัดนะครับมันเบียดกันนะครับทำให้เกิดความร้อนเมื่อเกิดความร้อนตรงนั้นนะครับ เขาถึงออกแบบให้ ขณะที่เกิดความร้อนนะครับ ออกแบบให้ฉีดน้ำมันนะครับ หัวฉีดก็จะทำหน้าที่ฉีดน้ำมัน ในจังหวะ กำลังนะครับ หรือจังหวะระเบิดนะครับ ฉีดน้ำมันเข้าไป ให้ให้เกิด การจุดระเบิดนะครับ จุดระเบิด นะครับ ทีนี้เราเข้าเรื่องหัวฉีด หัวฉีดที่ดังออดนะครับ มันนั่นหมายถึงว่าหัวฉีดเท่าที่ผมสังเกตนะครับ หัวฉีดของคุณนั้นเป็นฝอยเยอะนะครับ เป็นฝอยเยอะหมายถึงว่าเป็นละอองเยอะ เป็นรูปกรวยนะครับ กรวยนะครับ เป็นรูปกรวย เป็นรูปกรวยออกมานะครับ ไม่เป็นเส้นไม่เป็นอะไรจะทำให้ ละอองเยอะการเผาไหม้จะสมบูรณ์นะครับ ผมบอกว่าเราคุณซื้อเครื่องยนต์มือสองนะ คุณสังเกตเสียงแล้วกัน ถ้าเสียงดีอะไรดีแสดงว่าปั๊ม หัวกับหัวฉีดดี เมื่อปั๊มกับหัวฉีดดีเครื่องไม่ติดก็คุณก็ ไม่ต้องสันนิษฐานว่าปั๊มหัวฉีดจะเสียนะ คุณก็สันนิษฐานได้เลยว่าข้างในตัวนี้นะครับ ปลอกลูกแหวนแล้วน่าจะมีปัญหานะระบบอัด มีปัญหา ถามว่าอัดมีปัญหายังไง ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าลูกสูบ หลวมหรือแหวนอย่างนี้นะครับ มันห่าง ครับ ถ้ารอบนอกแหวนตรงนี้มันสึกเยอะนะครับ นะครับ รอบนอกแหวนยิ่งยิ่งสึกเยอะ มันก็ยิ่งอ้าอย่างนี้เยอะนะครับ นะครับ อย่างนี้ครับ ถ้ายิ่งสึกยิ่งอ้านะครับ พอได้ความร้อนมันก็ปิดไม่สนิทนะครับ มันทำให้เกิดการหลวมนะครับ การเดินของ ของของเครื่องยนต์ เมื่อเครื่องหลวมแล้วถามถามว่าเกิดผลยังไงทำให้เครื่องติดยาก ก็คือเวลาอัดอากาศนะครับ อากาศแทนที่จะมันจะถูกอัดขึ้นไปที่ห้องสูบนะครับ มันย้อนกลับนะ มันย้อนกลับลงทางแหวนลงอ่างนะครับ ย้อนแทนที่มันจะขึ้นอย่างเงี้ยนะ ขึ้นมันกลับย้อนลงนะครับ แทนที่มันจะร้อนเพราะมันถูกอัด มันกลับไม่ร้อนเพราะอากาศไม่ถูกอัดนะครับ เพราะมันลง พออัดปุ๊บมันลง มันมีช่องช่องให้ให้นะครับ มีช่องให้ มันถึง เอ่อ ไม่ติดนะครับ อันนี้นะครับ ก็คือเวลาคุณดูนะครับ ถ้าหัวฉีดดังออดออดออด แสดงว่าปั๊มดีหัวฉีดดี เครื่องไม่ติด แสดงว่าเป็นที่ข้างใน ถ้าคุณสามารถซ่อมมีงบพอประมาณเครื่อง ที่คุณจะซื้อมันถูกนะ ถูกแล้วคิดค่าซ่อมแล้วคุณประเมินไว้ก่อนเลยขั้นต่ำ แปดพัน บวกบวกลบคูณหารแล้วมันใกล้เคียงนะ คือว่า คุ้มคุณอ่ะ คุณก็ซื้อนะ เปลี่ยนปลอกลูกแหวนไม่เท่าไหร่นะครับ ลูกปงลูกปืน ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ผมก็ว่า โอเคนะ พอไปได้ คราวนี้เรามาฟังเสียงกัน นะ ไอ้ที่ผมพูดกันยาวๆบางคนไม่เข้าใจ เฮ้ย ทำไมคุณ เสียงออดแล้วทำไมช่างบอกว่าเป็นฝอย ฝอยดีละอองดี ก็เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ มันออด นั่นหมายถึงว่าสปริงแข็ง เมื่อแข็งนะครับ มันจะดันหัวฉีดให้เปิด น้ำมันเนี่ยมันจะดันหัวฉีดให้เปิด นะครับ มันอยู่อย่างนี้นะครับ มันจะดันปุ๊บให้เปิด มันจะปิดอยู่ลักษณะนี้นะ ดันหัวฉีดให้เปิด ไอ้ช่วงที่มันดันนะครับ ยิ่งสปริงข้างในแข็งเท่าไหร่ มันยิ่งออดเท่านั้น ถามว่าแข็งมากดีไหม ไม่ดีนะครับ น้ำมันจะไม่ค่อยเดนนะ มันจะเดนไม่หมดนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองเครื่องกันนะ ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะ แต่ตอนแต่งปั๊มมันดังอยู่แล้วครับ อันนี้ถอยมาใหม่เลยนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับสามร้อยกว่าบาทนะครับ ฝาใหม่ ให้ลูกค้าเขาจองว่าว่าจะมาวันเสาร์ ผมเองก็ นะครับคุณฟังเสียง ได้ยินไหมครับ ได้ยินนะครับ โอเคนะครับ ได้ยินนะครับ แสดงว่าปั๊มดีนะครับ เรามาดูน้ำมันเครื่องกันนะครับ ว่าจะขึ้นไหมครับ คุณเห็นกันไหมเนี่ย น้ำมันเครื่องนะตัวแดงนี้นะ ลองหมุนด้วยมือเปล่านะครับลองขึ้นไหมครับแต่ปกติแล้วนะครับหมุนด้วยมือเปล่าบางทีก็ไม่ขึ้นนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเครื่องยนต์ทำงานแล้วต้องขึ้นนะครับ จะรอบเบารอบต่ำต้องขึ้นนะครับเครื่องยนต์ร้อน สี่ห้า ชั่วโมงตัวนี้ต้องขึ้นนะครับถ้าตัวนี้ดับแสดงว่าชับชาร์ปคุณมีปัญหานะลายๆ ข้อคุณไม่ดีนะครับระยะ รุนของข้อเยอะนะตัวนี้จะไม่ค่อยขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับหมุนเฉยๆนะครับมันจะขึ้นไหม ครับ เห็นไหมครับ เบา ดูเลย โอเคนะครับ เมื่อกี้หมุนไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าทำไมไม่ขึ้นนะครับ ทำไมไม่ขึ้นนะครับ เหตุผลนะครับ เพราะเรายังไม่เคยสตาร์ทเครื่อง เราเองยังไม่เคยสตาร์ทเครื่องนะครับทำให้น้ำมันตัวนี้ไม่ค่อยขึ้น แล้วผมเติมนะครับตัวนี้ไปสักสองลิตรยังไม่ได้มาตรฐานดีนะครับ โอเคนะครับ ลองมาดูนะครับ โอเคครับไม่ได้เร่งมันนะ โอเคนะครับ ดูนะครับ เวลาเครื่องติดต้องหมุนนะครับ แรงดันต้องได้นะ เวลาไปซื้อสังเกตด้วยนะครับ นะ ของ ของกระถางไม่ได้ดูเลยพ่อ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดู เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้ เครื่องสะดุด ถามว่าเกิดจากอะไรนะครับ เราต้องตั้งตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้ตั้งนะ อันนี้เหมือนคันเร่งรถยนต์เรานะต้องตั้งด้วยนะครับผมยังไม่ได้ตั้ง โอเคนะครับ ยังไงผมขอวอร์มเครื่องสักสี่ชั่วโมง โอเคนะครับ โอเคนะครับ นะครับลองเสียงดูนะครับ คุณลองสังเกตฟังเสียงนะครับว่าระหว่าง มิตซูนะครับ ระหว่างมิตซู ผมสังเกตดูนะครับระหว่างมิซูฟังเสียงนะครับมิซู คูโบต้านะครับ ยันม่าเสียงจะต่างกันนะ มาดูนะครับ ผมนี้หมดไปหลายตังค์อยู่นะ ก็ดู เห็นนะครับ ฟันไม่เห็นนะฟัน โอเคครับเดี๋ยวผมทำสีเรียบร้อยแล้วจะมาลองแรงให้ดูนะครับ เอาตอนนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน